Okay, let's go.
คือแบบโคตรจะร็อกเลยเว้ยคนหนึ่งอ่ะคือแบบว่า My life into pieces หรือ to มาลาวิสา
โอ้โหแล้วศุกร์เสาร์อาทิตย์จะไม่อยู่ไม่ได้เล่นนะดิ
พี่ร้องมั่วชิบเป่งเลย
เฮ้ย อ่ะเองร้องให้พี่ฟังหน่อยถ้าเองรู้แล้วเองร้องให้พี่ฟังหน่อยไป ติดอ่าง
อะไรวะมันร้องไงวะ Peace is the lady sabot the vacation the baby what in the fuck and the pain นี่พี่
ไปคุยกับยามเท่านั้นแหละ
ของจริงเขาร้องอย่างนี้ครับ
ไปนั่งคุยกับยามหน้าคอนโดมึงอะไปร้องไป
อยากคุยกับคนอื่นได้ไหมที่ไม่ใช่ยามเก๋ๆขอเป็นยามหนุ่มๆได้ไหม
โอ้
แล้วนางนี่นะมันปาดหน้าฉัน
ปาดหน้าเค้ก
เป็ดหน้าค่ะ
มี perk rune หนึ่ง perk นะครับ เอ้ยไหน เหมือนอยู่เรือเล็กว่ะ
ผมอยู่บนเรือ ผมอยู่บนเรือนะทุกคน
ที่เห็นอะไรตรงเรือเล็ก
แดกคูล่าปะ
เฮ้ยโดนเพื่อนไล่เพื่อนเอ้ยโดนเพื่อนไล่คืออะไรเพื่อนโดนไล่ เฮ้ยเพื่อนไปไล่ killer เฉยเลย
เฮ้ยทุกคนข้างบนมีห้วงอวกาศอยู่บนฟ้าด้วยทุกคนเห็นหรือเปล่า
เห็นแต่พระจันทร์นะครับ
เราเห็นแต่ประจันไหน คือแสง
เหมือนพี่เลยพระจันทร์ก็เหมือนพี่วินเลย
ที่ไม่เคยจะดับคือเฮ้ยแต้ม อย่าทำกับน้องกูไม่ทำอย่างนี้กับน้องกูไม่ได้เด้อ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 ไม่
ไหน
ก็จะบอกแล้วว่าพี่วินอ่ะ
ได้เด้อไม่ได้เด้อ
เจอคาถาผู้พิทักษ์ไฟไอหมู
เหมือนพระจันทร์ที่มันไม่เต็มอ่ะพี่
อะไรนะอะไรนะเนส
เจอคาถาผู้พิทักษ์ไฟหมูหู ลั่น
พระจันทร์สวยมากนะ สุดมั่ว เฮ้ย เฮ้ยมันแขนพี่ โอ้กูโดนกูโดนกูโดนแล้วทำไมกูวิ่งลายนี้ โอ้ระยัดเลยระยัดเลยระยัดยัดเลยล่ะ ลายไหนลายนู้นโอเค happy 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 ครับ ระวังเครื่องนะอย่าเข้าเครื่องนะน้อง เครื่องเดินไม่ได้นะครับ อาจจะยังเนาะ ไม้ดูดเข้าหน้าไปก่อน เฮ้ยไม่บอดเฮียกูแย่กูแย่มาก
ที่แถวเครื่องนั้นใช่ไหม
พี่จะล้มแล้วน้องพี่อยู่แถวเครื่องเดิมครับ ตัวจริง รอบนี้ก็ทั้งวันไม่ทั้งวันโดนไปแล้วเนี่ย โอ้โหแล้วใส่หมวกเลยลังกิ้งกังกิ้งกังกิ้งกังเลยล่ะน้อง
<laughs>
อีเคเฟ่อะซีเทน่าเลยล่ะ
มัน จัง
คือแขนกูจัดเลยล่ะ
มาไม่จ้าเป่งมาแป๊สิ จังกินจังกินกัง
โอ้โหแล้วเครื่องถอดหัวคือ
ป๊บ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 
ห้าเหลี่ยมที่แบบโคตรจะไกล
มามามาพี่เนสมาแล้ว
สวัสดีพี่บลูแคทคลับด้วยสวัสดีครับ
เสร็จอยู่แล้วเมื่อกี้นะ
อุ้ยเพื่อนถอนโทเทมไฟแต่ว่าไม่หายก็คือมีอันไดหรอครับมีอันไดมีคนดูเยอะจังจริงครับน้องพีพีน้องพีพีส่งใจส้มให้หรือยังครับ
ช่วยพี่วินด้วยนะ พี่วินหนูมากดไลค์ให้พี่หนูกดไลค์ให้พี่ในเดดบายแล้วกันนะ
ขอหนึ่งใจส้มครับ ขอหนึ่งใจส้มครับพี่พี
เฮ้ยแล้วตำกดพับ
ขอหนึ่งใจส้มครับ
ปึ๊บ
ไม้แล้วมันไม่พับอีกแล้วอ่ะ
ขอหนึ่งใจส้มครับนี่ครับ
ไป
ส่งมาหนึ่งเพชรเดี๋ยวนี้ครับ
ไปสิ
ฮิวดิน้องกูต่อยเลย
เออ <laughs> มาช่วยแล้วก็ต้อง บังคับน้องฮิวอีกนะคนเรา
ไปนะไปนะ
จะทำดีก็ทำให้สุดน้อง สวัสดีพี่ใหม่ซ่า34ครับสวัสดีครับ
ได้
พี่ถอดหมวกกันน็อกก่อนนะ คืออาการไม่ค่อยจะดีเลยตอนนี้
เดี๋ยวเราไปช่วยแตม
ส่งหนึ่งเพชรมาเดี๋ยวนี้ครับน้องพี่พี น้องพี่พีช่วยกดหัวใจหรือยังครับเฮ้ยเขาใส่
แตมผีอยู่ไหนแตม
add-on ปลดช้านะครับเนี่ยน้อง มาเลยหรือเปล่าหน้าวินเนี่ย แล้วกูถอดออกเลยนะ
มีคนอยู่ใกล้แตมไหมอ่ะ
แค่นั้น
ไม่มีเลยทุกคนอยู่คนละฟาก
อุ้ยแต่เอ้ยเออ
อ้าว
เอาดิ
เนเดอร์
ทำไมไม่ได้ยินเสียงหัวใจอ่ะ
เขาย่อได้ครับนี้
เป็นตัวสเตล
แต่มีคนช่วยแต่ไหม
ไม่มีตกเฟสแน่นอน
โอ้โห
อ๋อมีเพื่อน
ไม่ตกไม่ตก
พี่วินทำอะไรอยู่
วิ่งไปแล้ว จบ จบเพื่อนโดนไล่
เพื่อนโดนไล่พี่ไปอยู่แต่ไม่ตกไม่ตกไม่ตกลูกอย่าเพิ่งท้อเนาะ ทองยังไม่ได้ใช้แน่นอนครับสวัสดีออมสินด้วยนะคะ ไม่ตกเนาะไม่ตกเนาะใจะเย็นนะ
เดี๋ยวจะไปช่วยพี่เนส
เอ้าทำไมอ่ะ
อยู่ก็ได้
แล้วเพื่อนอยู่ไหน
เพื่อนอยู่ล่างกลาง
ล่าสุดเพื่อนโดนไล่ก่อนไหมเอางี้
เพื่อนโดนไล่
เพื่อนโดนไล่อยู่พี่
ก่อนจะลงมา ไป
พี่รีบฮิวแล้วก็มาช่วยหนูได้แล้วเพื่อน
โชกี้มาแล้วสวัสดีครับโชกี้รู้แล้วรู้แล้วน้องอย่าดุได้ไหมล่ะ
โดนไล่อยู่ ปลิจูไซโยปลิจูไซโย
พี่ไปช่วยให้แตมก่อน
อาตช
คือพี่ว่าแตมไปถอดหัวแล้วพี่ไปช่วยดูน้อง
ี
ได้
อาจจะดีกว่าเนาะ สวัสดีครับผู้ เวลคัมพี่ช้างน้อยพี่พีนะคะ ลองตกเฟกไหมน้องสักทีหนึ่ง
ยังไม่ตกพี่อย่ามาช่วยหนูก่อน
แป๊บนึงแก้เครื่องก่อนครับ
โอ๊ย
สวิตช์คนตายหนึ่ง
โมโหอ่ะ
โมโหอะไร
เฮ้ย โมโหพี่วิน
นี่น่ารักขอบคุณครับแป๊บนะสแกนหน้าไม่ผ่าน คือหนึ่งเพชรไปไหนละน้องเอ้ย
มาฮิวตัวเองคนเดียวเงียบๆ
โอเคไป introvert นะ ขอหา ตัวเทมไฟก่อนแล้วกันนะ มีไหมครับบนเรือไม่มีหรอ เฮ้ย ทำไมได้ยินเสียงหมูหายใจแบบ ข้างหูเลยนะครับเมื่อกี้ แบบ อุ้ยนั่นไงเขาพังเครื่อง เฮ้ย เฮีย มึงมาตอนไหนอะ ไอหมู โอ้ไม่มีไม้ เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยตรงนี้ แล้วไม้ดูดแล้วกูไป <laughs> อย่าแค้นกันเลยอย่าแค้นกันเลยขอร้องนะ ขนลุกจัดเลยไอหมูเนี่ย คือแล้วตามพี่สุดเว้ยแต้ม
ได้
ทำไมทุกคนใส่หมวกเดดล็อกอ่ะ
เนี่ยปั่นไฟเลย
ไปหาแตมดีกว่า
ปั่นไฟเลยครับ
กูโดดจริง
โอเครอด
กูฉีก กูพับเลยแหละ กูโดดจริง ล้มแล้วน้องไม่ไหวแล้วครับ เฮ้ยเกม ไอแว่นมึงมาดูเกมมึงนะไอแว่น ไอแว่นมึงไหวไหมเกมมึงเนี่ย ขอบคุณหนึ่งใจส้มนะครับน้องพีพีน่ารักมาก
พี่วินจะ5 ทุ่มยังเนี่ยกี่โมงแล้วอ่ะ
เกมหมาจัด 4 ทุ่มครึ่งครับตอนนี้ อ๋อหวัดเจี๊ยบ เป็นไงล่ะโดนไปดิมึงอะ
มันมีเสาขาวป่ะทุกคนจะแขวน
หุ้ย เพื่อน
เอ้า เอ้าพี่วิน
พี่เป็นไรอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นพี่
มึงเอาเถอะ มึงเอาเถอะนะถ้างั้นนะ กูคงไม่เกิดมารอดนะเกมเนี้ย แม่งใส่หมวกให้กูด้วยนะ มันอยู่ไหนเนี่ยหลอดขึ้นนะเนี่ย
ไหนๆไปช่วย
หลอดเด้งอยู่นะแต่ว่าน่าจะไม่รอดนะครับ โอ้ยปวดหัวเลยอ่ะ
อุ้ยชิบหายปั่นเครื่องเสร็จ
ปวดหัวเลยอันนี้ปวดหัวปวดหัวจริง
ไม่เป็นไรนะพี่ชาย
คือติดเล่นไปหน่อยเรียบร้อย มันไม่ไล่น้องหรอก <laughs> อาจจะยัง
มันไล่กูค่ะ มันไล่กูค่ะเนาะ
<laughs> ที่เนาะ ความดันขึ้นจัดสวัสดีนมหมี่ครับสวัสดีครับ นมตาหมี่นะอร่อยนะคือชอบมากเลยครับ
เฮ้ย
ปั่นเครื่อง
คือตามปั่นเครื่องจนเสร็จเลยเหรอน้อง
ใช่
เขาเฝ้าป่ะเนทเองดูดู
ไม่เข้า
เอ้ยมีคนส่งของขวัญเอ้ยมีคนส่งของขวัญเว้ยขอบคุณหนึ่งปาโลมาครับน้องพีพี
วิ่งไปไหนแล้ว เราเพื่อนมาช่วย
เกาะบอกเกาะบอกมาก
เพื่อนมาช่วยแล้วเพื่อนมาช่วยแล้ว
ไม่เพื่อนยังไม่ช่วยยังไม่ช่วย น่ารักจังเลยครับ
เพื่อนเพื่อนไปไหนวะอ๋อเพื่อนโดนไล่
ไม่เห็นปลาวานมานานมาก
มีคนตาย
จุบุจุบุนะครับ สวัสดีพี่บีบีโบเคทีครับเดี๋ยวพี่ไปนะน้อง
เพื่อนโดนไล่ทุกคน
แต่ไปช่วยแต่ไปช่วย
พี่ขอ พี่เออได้แต่มาก็ได้
เพื่อนเพื่อน หมูวิ่งไล่เพื่อนหมูปิงปะวะกูงงมากเลยมันหมูวิ่งแปลก
หมูไม่ปิ้งเพราะว่าเป็นหมูปิ้งหมิงปู้นะครับน้อง
ๆพี่หนูจะตายแล้วนะ
รู้เรื่องครับน้อง เฮ้ยหมูเหรอ
ไปทางนู้นก่อน
หมูกลับหมูกลับไม่หมู
พี่มาฮิวหนูก่อนพี่มาฮิวหนูก่อนข้างหลังข้างหลัง
ไม่แยกกันอยู่แยกกันอยู่ห่างกันสักพักห่างกันสักพัก
ไม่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 
ไป
หมูอยู่กับเพื่อนหมูอยู่กับเพื่อน
ห่างกันสักพักคงจะดีสักกว่าไม่ได้ถือสาคำที่เธอนั้นบอกเลยฉันไม่จะรู้หรอกที่บอกอย่างนั้นที่บอกอย่างนี้แปลว่าไง
โอ
เฮ้ย
้
อยู่กับเพื่อน
มันอยู่แถวนั้นแหละ
มันเฝ้าเครื่องมาก ยืนนั่งอยู่หลังเพื่อนอ่ะ มันเฝ้าหนึ่งเครื่องเลยมันเฝ้าเครื่องถอดหัวเลย แล้วเพื่อนถอดหัวได้คืออะไร พี่วินหัวจะระเบิดจริงครับจริงครับจริงครับก็บอกมากพี่มาอยู่พี่วินก็จะใช่ ก็คือไอ้นี่มันแบบว่ายืนดูวินด้วยนะ แล้วใครปั่นเสร็จสแตมหรอน้อง อุ้ย
ครับแต่มีครับ ขอโทษจำลืม
เอ้ยมีคนส่งของขวัญเอ้ย เฮ้ย ขอบคุณหนึ่งกาแล็กซี่ครับผมขอบคุณหนึ่งกาแล็กซี่ครับน้องพีพี โอ้โหจังหวะนี้ต้องมาแล้ว
พี่วินพี่วิน โยนอ่ะ พี่วินรีบตายทำไมอ่ะทำไมไม่จูให้น้อง
เฮ้ยทำไมเปลี่ยนภาษาไม่ได้อ่ะ พี่ขอโทษนะน้อง
<laughs> ไอ้เรา
เอ้ยเรียบร้อยเฉย
พี่ต้องรอให้หนูตายกันก่อน แตมอยู่ไหนแตมอุ้ยชิบหายชี้ไป
เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ ขอบคุณมากครับขอบคุณ หนึ่งกาแล็กซี่ครับไปแล้วง่วงอุ้ย
แต่อยู่เครื่องที่พี่มาฮิวแตมเมื่อกี้
พักผ่อนนะครับนอนหลับฝันดีนะครับ
แต่วิ่งมาระวังเรือใหญ่นะเพื่อนโดนไล่อยู่ตรงเรือใหญ่
ฝันดีนะครับพักผ่อนนะครับ
ที่อยู่เครื่องที่ระเบิดเมื่อกี้นี้แตม
จังเลย ได้ของขวัญด้วยแหละคน
อยากโดนแตมฮิวจังเลย
เป็นหออะไรเอ้ยจีพูดดีครับ หงไงที่ชอบกินชาเขียวสวัสดีครับผมเพิ่งกินชาเขียวหมดไปเหมือนกันนะครับ
แต่ไม่รู้ไงว่าเครื่องที่ระเบิด เตือน
วันนี้ยิ้มออกเลยใช่ครับวันนี้ happy นะครับเนี่ย
เสร็จแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวจำไปตรงเครื่อง
น้ำหน่อย
ไปทำงานได้อุ๊ยโหสวัสดีครับพี่สวัสดีครับน้อง ก็เดี๋ยวไปครับจีแป๊บนึงได้เปล่าโ
ที่อยู่ตรงนั้นนะ
พี่มาเครื่องที่ใกล้ที่สุด
ห
เอ้า พี่เดช
อะไรคะ
มันบอกให้อยู่รอที่
โอเคอยู่ตรงนี้มา
เดี๋ยวค่อยกลับมาไลฟ์ต่ออาจจะยัง
ไม่เป็นไรพี่ เดี๋ยวตามขอลงไปช่วยเพื่อนก่อนละกัน
แตมไปช่วยเพื่อนก่อนก็ได้
ไลฟ์เป็นเวลาแล้วจีวินปรับมาไลฟ์เป็นเวลาแล้ววิน
ผีเฝ้าอยู่บนเนี่ยเลย
อีกอย่างวินกลัวว่าถ้าวินไลฟ์
บนบ้านบนบันไดบ้าน บันไดบ้านผีเฝ้าอยู่
ไม่เป็นเวลา ถ้าไลฟ์ไม่เป็นเวลาแบบไลฟ์มั่วเหมือนที่ทำก่อนหน้านี้อาจจะ
ผี เฝ้าอยู่นะแตม
เออมันเห็นตรงละ
อัลกอริทึมอาจจะไม่ช่วยดันหรือเปล่าก็เลยคิดว่าไลฟ์เป็นเวลาดีกว่า เราต้องเตรียม ตัวให้เจ้าของเขาประทับ
มันล่อแตมมายังเดี๋ยวพี่ไปช่วยเพื่อน
ฮะ
ยัง
หมายถึงเจ้าของร้านที่วินไปทำงานอะ
โอเคโอเค ถ้ามันไล่เราบอกนะ
ไลฟ์ทั้งวันได้ดูเจนนี่สิ
ฉีกเลย อุ้ยแต่เพื่อนจะตายห่าแล้วว่ะ
อันนั้นมันคนละเคสกันครับคือเห็นนะแต่ไม่ตี ไปเลยแต่อย่างน้อยเราได้1,000เว้ยบัตร point อ่ะ ได้ค่าบล็อกอีก500แต่ต้องไปอ้อมเข้าอีกทาง
แตมไปยังเพื่อนไปยัง
โอเค วินคืออะไรครับ บีบแก้มหน่อยเร็ว
ไม่ได้
นะครับ
ช่างแม่มันพี่
ตอนนี้มือสกปรกอยู่นะครับจับเมาส์จับคีย์บอร์ดถ้าไปจับหน้าเดี๋ยวสิวขึ้นครับ สวัสดีตินรุสมินครับหล่อสวัสดีครับพี่วรจักรขอบคุณมากครับพี่ คือสวัสดีปักหยกครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับฟู่ welcome นะครับ กูให้ทำอะไรทำค่ะ คืออะไรครับ คือจะเอาแบลคือจะแคปแบลหรอ อย่างเม็ดอะไรเอ่ย เม็ดอะไรเอ่ย สวัสดีพี่บิวตี้นะครับ happy แล้ววันนี้นะครับ1วัน1กาแล็กซี่โอ้โหหวานเจี๊ยบ
ดูหมูนี่
มันหากันหมอ
จะไปซื้อน้ำมะพร้าวกับชาเขียวนะครับ ทำท่าหนวดแมวดิอาจจะยังเนอะสวัสดีคุณกิฟต์นะครับ
เฮ้ยมันทำอะไรกูเนี่ย
ก้อนเมฆที่อยู่บนท้องฟ้าสวัสดีครับ
แปลก ไอ้มันเราต้องไปปั่นไฟก่อน
ไอเนสโดนอะไรอ่ะ
โดนลุมสกรรม
คือ
อุ้ย
ดูดิ
อุ้ย
พี่
ห้ามดูนะครับ ห้ามดูนะครับอุ้ยกล้องสุดแค่นี้
ช่วยด้วยโดนหมู โดนหมูโดนหมูทำร้าย
โดนหมูหัน
โดนหมูข่มขืน
ทำท่าคนสวยหน่อยค่ะ คนสวย สวัสดีพี่ HJC สวัสดีครับ
พี่เนทมันไม่อยู่กับพี่แล้วบอกนะ
มันอยู่กับพี่มันอยู่กับพี่
อ่า
คือเขาบอกโปรไฟล์น้องมา
ดูดิมันฝืนมากเลยอ่ะกลัว ช่วยด้วยหนูต้องเจอกับอะไรหนูเจอฆาตกร มีเสียงอะไรอ่ะ
วัน
เออกลัวพี่
ไอเนี่ยเอามุมตะกี้ดีที่เห็นหน้าตาเหลือกๆอ่ะตาเหลือกๆอ่ะ เอาตาเหลือกๆอ่ะเอาตาเหลือกๆแบบตะกี้น้อง
เราโดนหมู ลุมสงามอ่ะ
มุมเสยอ่ะตาเหลือกๆอ่ะเมื่อกี้
ไม่เอาไม่เอา
มีพี่เอครับ
มันพ้นพี่เนทไป
สวัสดีพี่นีโม่
มันทิ้งพี่เนทยัง
ยังมันอยู่กับพี่
หมูร้องอู่มาก
ถ้ามัน
คือ
หมูมันเร่งเครื่องอยู่ดิพี่วินช่วยหนูด้วยดิ
ไม่อยู่กับพี่แล้วบอกนะ
มันแห้งไม่หยุดเลย
อย่ามัวแตะขำดิ
พี่จะช่วยยังไงล่ะน้อง สวัสดีบักโยติครับ
เออมันทำอะไรกูเนี่ย
ว่าปวดแก้ม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มีโนวันปะ
ออกเถอะน้องออกเถอะน้อง
แม่มาช่วยหน่อย
ออกเถอะน้อง
แต่ผีอยู่กับพี่นะ
สวัสดีพี่เลดี้สวัสดีครับครับ จริงพี่อิ๋วไม่ไหววะ อ๋อปวดแก้มเลยอะ ปวดแก้มมากตอนนี้ ปวดมาก
ไม่กลัว พี่ดูดิ จับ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 
สวัสดีจองกุ๊กจิมินครับเป็นอาร์มี่เหรอครับ สวัสดีพี่อภินันท์ปาสวัสดีครับ
แตมแต่พี่หน่อยแตม
คือฮิวมาก็โดนตีล้มอ่ะ
เข้าไม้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 
เฮ้ยระวังระวัง
อุ้ยเรียบร้อย เอาเข้าไม้ หิวข้าวพี่วินสั่งข้าวยัง
แล้ว
เดี๋ยวพี่ไปกินข้าวฟรีที่ร้านครับวันนี้เดี๋ยวไปขอข้าวที่ร้านกินฟรีมื้อหนึ่งครับฝากท้องมื้อสุดท้าย ดีไหม สวัสดีพี่ฟาลีครับ เฮ้ยอุ้มมาส่งอุ้มมาส่งนะ
ได้ก็ได้กำไรแล้วไงเมื่อกี้
ก็มัน
ได้อย่างอื่นแทนบัตรไว้ละ
พี่เห็นเหรอมันทำอะไรหนูอ่ะ
ดูคลิปจบแล้วกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเปิดแจ้งเตือนกันด้วย ช่วยกันทำมาหากินหน่อยนะครับ มีอะไรก็ Comment มาพูดคุยกันด้านล่างได้ บ๊ายบาย